สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลักสูตร English for Careers และ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วเป็น อี พี ที่ สาม นะครับ เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง Products and Labels Details นั่นเอง ก็คือเรื่องของการเขียนฉลากสินค้านะครับ พร้อมทั้งการอธิบายรายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นด้วยนะครับ ผมอยากจะเริ่ม อี พี นี้ด้วยสิ่งเล็กๆนะฮะที่เขาเรียกว่า labels นะครับ labels คือฉลากสินค้านะครับ แล้วฉลากสินค้ายังไงเอ่ย ที่มีลักษณะเป็น eye catching labels แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ ฉลากสินค้าที่ ว้าว โดนตาโดนใจของลูกค้านั่นเองนะครับ เรามีคำศัพท์มากมายนะครับที่เอาไว้เขียนเพื่อโฆษณานะครับ ดึงดูดลูกค้าของเรา เราไปดูคำศัพท์เหล่านั้นเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับคำศัพท์ที่ควรจะไปอยู่ที่ฉลากสินค้าเพื่อดึงดูดลูกค้ามาหาเรานะมีคำว่าอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยครับคำแรกครับ hot sale hot sale นะครับ แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า โอ้โห ลดกระหน่ำเลยนะครับ ถ้าใครอยากใช้คำนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ hot sale ลดกระหน่ำเลยครับ คำที่สองนะครับ ได้แก่คำว่า best price best price ก็คือราคาดีที่สุดเลยนะนะครับ ปิดป้ายนี้ไว้รับรองลูกค้าหันควับเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ข้อความต่อไปนะครับ นี่เลย เคยได้ยินกันหรือเปล่านะครับ best seller best seller แปลว่าอะไรเอ่ย รู้ไหมครับ แปลว่าสินค้าที่ขายดีที่สุดเลยนะครับ คุณก็เอาข้อความนี้ป้ายนี้ไปไว้ตรงสินค้าที่ขายดีที่สุดในร้านของคุณ หรือในท้องตลาดนั่นเองนะครับ best seller คำต่อไปครับ มาดูกันเลยนะครับ คำนี้ครับ quality guaranteed quality guaranteed แปลว่าอะไรครับ guaranteed ก็คือรับประกันนั่นเอง quality ก็คือคุณภาพ แสดงว่าถ้าป้ายนี้ถูกแปะไว้ที่สินค้าตัวไหน มีความหมายว่าสินค้าตัวนั้นรับประกันคุณภาพนั่นเองครับเยี่ยมมากเลยนะครับ ป้ายนี้นะครับ หาแปะกันได้นะครับคำต่อไปนะครับ มาแล้ว special offer Special offer แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ แปลว่าข้อเสนอพิเศษนะเราอาจจะแปะป้ายนี้ไว้กับสินค้าที่เรามีดีลราคาพิเศษนะลดสูงสุดแล้วไม่เจอที่ไหนแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อย่าลืมนะครับ special offer แปลว่าข้อเสนอพิเศษสุดแล้วของวันนี้อ่านะครับ ป้ายต่อไปครับ นี่ best deal best deal แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ แปลว่าราคาที่ดีที่สุดนะครับป้ายนี้มักจะเขียนไปพร้อมกับราคาที่ลดสุดๆเลยนะครับ เช่นข้างบนเขียนว่า best deal แล้วก็เขียนข้างล่างว่า หนึ่งร้อย เท่านั้นเองอะไรแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าสินค้าชิ้นนั้นเนี่ยเป็นราคาพิเศษจริงๆ เป็นดีลพิเศษเลยนะครับ ก็อาจจะเขียนได้ว่า best deal นะนะครับคำต่อไปครับใกล้จะหมดแล้วครับ นี่เคยเจอกันหรือเปล่านะครับ flash sale flash sale นะครับ sale เมื่อไหร่ลดราคาเมื่อนั้นแหละครับ ฉะนั้น flash sale ก็จะหมายความว่าลดฟ้าแลบเลย หมายความว่าอะไรครับ ลดสุดๆหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ flash sale มักจะมีความหมายว่าเป็นช่วงเวลาพิเศษที่เราออกมาลดราคาสินค้านั้น และมีเวลาจำกัดนั่นเอง เช่น ห้า นาทีต่อไปนี้ครับ flash sale จริงๆครับ แปะป้ายจึ้ง เชิญลูกค้าเข้ามาได้เลย ประมาณนี้นะครับคำสุดท้ายแล้วครับทุกคนครับ นี่นะครับ เคยเจอหรือเปล่า free shipping free shipping แน่นอนคำว่า free คือไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับ แต่คำว่า shipping ทุกคนต้องรู้ความหมายนะครับ shipping แปลว่าการขนส่งนั่นเองนะนะครับ แสดงว่าป้ายสินค้าตัวไหนมีคำนี้เขียนไว้แล้วแล้วก็แสดงว่าเราจะขนส่งสินค้าให้ฟรีนั่นเอง อย่าลืมนะครับ free shipping ทั้งหมดที่เราเห็นหน้าจอตอนนี้ก็จะเป็นป้ายที่เราดึงดูดความสนใจของลูกค้านั่นเองนะครับ ต่อไปครับเรามาดูเลยนะครับว่าเราเห็นป้ายอย่างนี้นะฮะแล้วเราจะพูดเป็นประโยคได้อย่างไรนะครับ หน้าจอตอนนี้จะบอกถึงการติดป้ายราคาลดราคาแล้ว แต่ว่าเวลาเราจะพูดสื่อสารกับลูกค้าเนี่ยไม่แน่ใจแล้วใช่ไหมครับว่าจะบอกกับลูกค้ายังไง เช่นตัวอย่างนี้นะครับ เจ้าเสื้อเชิ้ตตัวนี้นะครับ แปะป้ายเซลล์เอาไว้ เราจะบอกว่าตัวนี้ลดราคาอยู่ จะพูดว่าอะไรครับ ทุกคนครับ พูดว่าไงดีเอ่ย พูดแบบนี้เลย This shirt is on sale on sale แปลว่าลดราคาอยู่นั่นเองนะครับ This shirt is on sale จึงมีความหมายว่าเสื้อตัวนี้มันลดราคาอยู่อ่านะครับ ต่อไปครับถ้าเราเจอสินค้าแบบนี้ล่ะ มันแปะป้ายไว้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมีคำว่า discount นะเห็นไหมครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมีคำว่า discount แสดงว่าเสื้อตัวนี้ลดราคาอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือครึ่งหนึ่งของราคาบนป้ายนั่นเอง จะพูดยังไงดีเอ่ย จะสื่อสารยังไงกับชาวต่างชาติเป็นประโยคดีครับว่าเสื้อตัวนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ยากเลยครับทุกคนดูนะฮะ ประโยคแรกที่เราสามารถบอกได้ก็คือ This shirt is fifty percent off. fifty percent off ถ้าเราเอาเปอร์เซ็นต์มาใส่ข้างหน้าแล้วตามด้วยคำว่า off แปลว่าลดเท่านั้นเปอร์เซ็นต์ This shirt is fifty percent off ก็จะมีความหมายว่าเสื้อตัวนี้ครับ ลดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พูดได้อีกประโยคว่า This shirt is half price. Half price ก็จะแปลว่าครึ่งราคา This shirt is half price ก็จะมีความหมายว่าเสื้อตัวนี้ครึ่งราคาเท่านั้นเอง <laughs> นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับจำไว้นะครับ ตัวอย่างต่อไปล่ะ เคยเจอไหมครับแบบนี้ Buy one get one แปลว่าอะไรครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนั่นเองใช่ไหมครับ เอาละครับ ถ้าเราแปะป้ายแบบนี้ มีลูกค้าเดินเข้ามาถามล่ะ เราจะโฆษณากับลูกค้าเป็นคำพูดว่าอย่างไรครับ ไม่ยากเลยครับ ดูเลย นี่ครับ If you buy this shirt, you can get another one for free. เข้าใจไหมครับ If you buy this shirt ถ้าคุณซื้อเสื้อตัวนี้แล้วล่ะก็เป็นยังไงครับ You can get another one for free. คุณสามารถรับอีกตัวหนึ่งได้ฟรีๆไปเลย เข้าใจไหมครับ Get another one for free แปลว่ารับอีกหนึ่งชิ้นฟรีๆไปเลยนะครับ ไม่ยากเลย ตัวอย่างต่อไปล่ะครับ เคยเจอกันหรือเปล่า บางร้านค้าขายสินค้าอยู่หลายรายการใช่ไหมครับ แล้วก็ราคาลดก็ต่างกันด้วย เช่นในภาพนะครับ ฝั่งซ้ายสุดนะครับ เสื้อผ้า corner แรกนะครับ มุมแรกเขาลด สิบเปอร์เซ็นต์เดินถัดมานะครับ ในร้านนี้ก็ยังมีสินค้าลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย และเดินต่อมาก็ยังลดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าหลากหลายแบบนี้เขาจึงติดป้ายรวมๆว่า save up to thirty percent off เอาเจ้าตัวป้ายตรงกลางก่อนนะครับ มันมีความหมายว่าอะไรรู้ไหมครับ ซื้อร้านของผมแล้วเนี่ย คุณประหยัดเงินได้สูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เห็นไหมครับว่ามันมีลด สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าลดสูงสุดอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแล้วคุณพูดได้เลยครับว่า save up to thirty percent off นั่นเอง แต่จะพูดเต็มๆประโยคว่าอย่างไรดีล่ะครับ แบบนี้เลยครับ You can save your money up to thirty percent นะครับ save S A V E แปลว่าประหยัดนะครับ You can save your money up to thirty percent ก็จะแปลว่าคุณประหยัดเงินของคุณได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้ามาซื้อร้านเรา อ่า ไม่ยากใช่ไหมครับ ตัวอย่างต่อไปเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ สินค้าก็คืออะไรบางอย่างแหละที่อยู่ในหลอด สอง ตัวนี้นะครับ และเห็นป้ายชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่าชิ้นละ เจ็ดสิบห้า บาท แต่มีป้ายใหญ่กว่านั้นนะครับ ที่เขียนไว้ว่า buy two save more อ่า นะครับ แปลว่าอะไรเอ่ย buy two save more ตรงนี้น่าสนใจนะครับ แปลว่าซื้อ สอง ชิ้นประหยัดกว่านั่นเอง save more นะครับ แล้วก็มีป้ายราคาบอกว่า two for one hundred and twenty บาท แปลว่าอะไรครับ แปลว่า สอง ชิ้นนี้ถ้าซื้อด้วยกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ จากชิ้นละ เจ็ดสิบห้า ใช่ไหมครับ แสดงว่าซื้อ สอง ชิ้นถูกกว่านั่นเอง เอาล่ะครับ เวลาจะถามว่าราคาเท่าไหร่ ลูกค้าถามและว่าสินค้า สอง ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ ตอบว่าอย่างไรดีครับ คำตอบที่หนึ่งนะครับ It is seventy-five baht each. Each แปลว่าต่อชิ้น ฉะนั้นแล้ว it is seventy-five baht each จึงเป็นคำตอบที่มีความหมายว่าชิ้นละ เจ็ดสิบห้า บาทนั่นเอง แต่ถ้าจะพูดถึง สอง ชิ้นก็ต้องพูดแบบนี้ครับ It is one hundred and twenty baht for two pieces. Two pieces แปลว่า สอง ชิ้นครับ สอง ชิ้นมีราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนั่นเอง หรือพูดอีกอย่างว่า you can save more if you buy two. You can save more if you buy two. คุณสามารถประหยัดได้มากขึ้นนะครับ If ถ้าคุณซื้อ สอง ชิ้นนั่นเองนะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ ตัวอย่างนี้ ตัวอย่างต่อไปเป็นอะไรเอ่ย โอ้โห กำลังเป็นที่ชื่นชอบของคนหลายคนเลยนะครับ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรครับ ผลไม้ชนิดนี้ เขาเรียกมันว่า durian นั่นเองนะครับ อ่านจากป้ายดูแล้วก็คือรู้เลยครับว่ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทใช่ไหมครับ สบายมากครับ สมมุติลูกค้าเดินเข้ามาถามว่า how much is it ราคาเท่าไหร่เนี่ย ตอบไปเลยครับ กิโลละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท พูดว่าไงครับ It is one hundred eighty baht for a kilogram ใช่ไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ตัวอย่างนี้ เอาละครับ ตัวอย่างต่อไปมีเพิ่มมากขึ้นแล้วไม่ใช่ทุเรียนอย่างเดียวนะครับ ตรงกลาง apples นะ apple นั่นเอง และขวามือสุดนะครับก็คือเงาะครับภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย rambutan rambutan สมมุติลูกค้าเดินเข้ามาถามร้านผลไม้เราครับว่า how much are durians ทุเรียนราคาเท่าไหร่ครับ ตอบเลยครับไม่ต้องลังเลว่าอย่างไรครับ They are one hundred eighty baht per kilogram ใช้คำว่า per ก็ได้นะครับนะ per ก็แปลว่าต่อเท่านั้นต่อเท่านี้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นประโยคนี้ they are one hundred eighty baht per kilogram ก็จะมีความหมายว่ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองนะครับ เอาละครับคำถามต่อไปถ้าเป็นคำถามนี้ล่ะ How much are apples Apple ล่ะครับ ราคาเท่าไหร่ ตอบเลยครับ ไม่ลังเลครับ They are seventy baht per kilogram เป็นไงครับ พวกนี้ก็มีราคา เจ็ดสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองอ่านะครับ ตอบง่ายมากเลย คำถามสุดท้ายถ้าเขาถามว่า how much are rambutans นะครับ แล้วเงาะล่ะ ราคาเท่าไหร่ ตอบไปเลยครับ They are forty-five baht for a kilogram ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะครับ เอาล่ะครับ ช่วงท้าย อี พี ที่ สาม นะครับ ผมอยากจะฝากทิ้งท้ายไปเป็นคำศัพท์แล้วกัน คำศัพท์อื่นๆที่เรามักจะพบในฉลากสินค้านะครับ เรียนรู้ไว้เผื่อนำไปแปะในสินค้าของเราด้วยนะครับ เอาละครับ เรามาดูกันเลยครับ เคยเจอกันหรือเปล่า สมมุติตัวนี้ที่เห็นหน้าจอนะครับ เป็นตัวย่อก็มีนะครับ เช่น เอ็ม เอฟ จี กับ เอ เอ็กซ์ พี มันมีความหมายว่าอะไร มีใครรู้ไหมครับนะแล้วมีตัวเลขโค้ดอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ มาดูกันเลยครับ เอ็ม เอฟ จี มันมีความหมายว่า manufacturing ก็คือวันที่บรรจุนั่นเองนะวันที่บรรจุนะครับ ส่วน อี เอ็กซ์ พี ก็ย่อมาจากอะไรครับ expired date วันหมดอายุนั่นเองนะครับ เอาละเก็บไปใช้กันนะครับ ตัวย่อเหล่านี้นะครับ เรียนรู้กันไว้ด้วย ต่อไปครับ ถ้าเราจะเขียนข้อความบนฉลากสินค้าว่าเขย่าก่อนใช้งานนะ ต้องเขย่าก่อนนะ ภาษาอังกฤษจะพูดว่าอะไรดีครับ ทราบไหมครับ เฉลยนะครับ นี่เลยนะครับ เราควรจะบอกว่า shake well before using shake well เขียนแค่นี้จริงๆ ลูกค้ารู้แล้วนะครับว่าเขย่าให้ดีแล้วกันก่อนใช้นะนะครับ shake well นะครับ ประโยคต่อไปที่อาจจะใช้ได้ก็คือ shake well before drinking ถ้าประโยคที่สองนี่หมายความว่าอะไรล่ะครับเขย่าก่อน drink ก่อนดื่มนั่นเองนะครับ ประโยคที่สามก็จะเจออะไรอีกครับ shake well before opening แปลว่าอะไรครับ เขย่าก่อนเปิดอ่า opening แปลว่าเปิดนั่นเองเห็นไหมนะครับ ฉะนั้นแล้วคำว่า shake well นะครับ มีความหมายโดยรวมเลยว่า กรุณาเขย่า <laughs> เขย่าก่อนใช้งานแล้วกันเนาะนะครับคำศัพท์ต่อไปนี่เคยเห็นไหมครับ ป้ายนี้บางทีก็เห็นนะครับในสินค้าที่จะต้องแช่เย็นใช่ไหมครับ กรุณาเก็บไว้ในความเย็นนะ แล้วก็บอกด้วยครับว่าห้ามแช่แข็ง คือสินค้าบางชนิดเนี่ยไปแช่แข็งไม่ได้นะครับ แต่ต้องเก็บไว้ในความเย็น เราจะพูดยังไงดีล่ะ ถ้าเจอแบบนี้ ผมเฉลยเลยนะครับ นี่ครับ เขาจะใช้คำว่า keep keep แปลว่าเก็บรักษาเนาะ keep refrigerated แปลว่ากรุณาเก็บรักษาไว้ในตู้เย็น refrigerated นะและคำสั่งที่สองประโยคด้านล่างนะครับ do not freeze do not freeze แปลว่าอย่านำไปแช่แข็งนะครับอ่าสรุปแล้วเราแปะแค่นี้พอนะครับ keep in refrigerator ก็ได้ครับ ใช้คำศัพท์แบบนี้ก็ได้นะครับ กรุณาเก็บไว้ในตู้เย็น do not freeze หรือบางครั้งเขียนง่ายๆ สั้นๆว่า keep me cold keep me cold กรุณาเก็บตัวผมไว้ในอุณหภูมิเย็นๆแล้วกัน <laughs> keep me cold นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นป้ายเกี่ยวกับการแช่เย็นนะครับอ่าแล้วถ้าสินค้าแบบนี้ล่ะ บางครั้งเราก็ต้องแปะป้ายไว้ใช่ไหมครับว่าใช้ภายนอกนะ ห้ามรับประทาน จะเขียนว่าอะไรดีครับ ภาษาอังกฤษครับ นี่เลย for external use only for external use only อ่า external แปลว่าภายนอกนะครับ use แปลว่าใช้ only แปลว่าเฉพาะเท่านั้นอ่ารวมๆแล้ว for external use only จะมีความหมายว่า สิ่งนี้ให้นำไว้ใช้ภายนอกเท่านั้น ห้ามรับประทาน ครับเรามาดูคำศัพท์ตัวต่อไปเลยนะครับ แบบนี้แหละครับเคยเจอกันหรือเปล่า สินค้าของคุณอาจมีความเปราะบางนะครับ แตกง่ายนั่นเองนะครับ เราจะเขียนป้ายกำกับว่าระวังสินค้าแตกหักเนี่ยเราจะเขียนป้ายเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ ให้คิดแป๊บหนึ่งเคยเห็นไหมเอ่ย เฉลยนะครับ สินค้าแตกหักง่ายก็ต้องเขียนเตือนไว้ว่า fragile fragile นะครับ handle with care เอาคำศัพท์ข้างบนก่อนนะครับ fragile แปลว่าเปราะบางครับนะถ้าเขียนแค่นี้เขารู้แล้วว่าต้องระวังนะ แต่เขียนกำกับไว้ด้านล่างก็ดีนะครับ handle with care แปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่า handle ก็คือกรุณาหยิบจับด้วยความ care หน่อยละกันความระมัดระวังอ่านะครับ โอ้มีประโยชน์มากเลยอันนี้ และคำสุดท้ายใน อี พี นี้ที่อยากจะฝากไว้ก็คือตัวนี้ครับ ท่านใดที่มีสินค้าที่ไม่ใส่สารกันเสีย เราก็ต้องโฆษณากันหน่อยใช่ไหมครับ สินค้าชนิดนี้ไม่ใส่สารกันเสีย เราจะใช้คำศัพท์ว่าอะไรครับ นี่เลย preservatives free preservatives free คำว่า free ข้างหลังไม่ได้แปลว่า ราคาฟรีนะ แบบว่าไม่ต้องเสียตังค์อะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ฟรีข้างหลังแปลว่าปลอดนะปลอดก็คือไม่มีใช่ไหม preservative ก็แปลว่าสารถนอมอาหารนะครับอ่า preservatives free ก็จะหมายว่าปลอดสารกันเสียนั่นเอง <laughs> นะครับ ประโยคต่อไปที่อาจจะเขียนกำกับได้ก็ใช้คำว่า no ก็ได้ครับ แทนคำว่า free นะครับ แต่ต้องเอาไว้ข้างหน้านะ no preservatives ก็แปลว่าปลอดสารพิษ <laughs> แบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่ไงที่เขาเขียนไว้แบบนี้นะครับ preservatives free หรือ no artificial flavors อ่าป้ายนี้น่าสนใจนะ ป้ายสุดท้ายนะ no เขียนตัวใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ no อะไรบ้างครับ ตัวแรกนะครับ artificial flavors flavor แปลว่ารสครับ รสอะไรเอ่ย artificial แปลว่าของปลอม <laughs> artificial flavors ก็คือแต่งกลิ่นสารแต่งกลิ่น ประโยคที่ สอง ด้านล่าง preservatives ก็คือสารกันเสียใช่ไหมครับ และคำสุดท้ายในป้ายนี้ added colors ก็คือแต่งสีนั่นเอง ทั้ง สาม อย่างนี้ no หมดเลยนะในป้ายนี้ก็เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เราเรียนรู้กันนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นความรู้ใน อี พี สาม ที่เราฝากไว้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับความรู้ใน อี พี สาม นะครับเรื่องของฉลากสินค้านะครับแล้วก็การเขียนข้อความต่างๆที่อธิบายคุณลักษณะของสินค้านะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับทุกคนอาจจะเอาความรู้นะครับตัวอย่างต่างๆที่พบใน อี พี นี้ไปใช้กันด้วยนะครับและหวังว่าพวกเราจะพบกันใหม่ในหลักสูตรต่อๆไปนะครับสำหรับ อี พี นี้หลักสูตร English for Careers อาจจะต้องขอ say goodbye ไว้ตรงนี้แล้วนะครับพบกันใหม่หลักสูตรหน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับ